ลังจะพังทลาย แต่เรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ นั้นกลับทำให้ทุกอย่างพลิกผันจนแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เสียงลมหายใจของเขาเบาและสม่ำเสมอ ข้างตัวมีเพียงถุงพลาสติกใส่ข้าวแกงที่เย็นชืด ชายคนนั้นชื่อว่าวิทยา อายุ สี่สิบหก สวมเสื้อเชิ้ตซีดเก่ามีรอยขาดตรงปลายแขน เขานั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ ข้างๆเป็นจักรยานเก่าๆที่ใส่ตะกร้าเหล็กบุบเบี้ยว สายตาเขาเลื่อนลอยจับจ้องไปยังฟ้าเทาที่ไร้แสง ลมเย็นพัดผ่าน แต่เหงื่อก็ยังซึมออกจากหน้าผาก มือข้างหนึ่งกำแน่นกับซองเอกสาร ซองที่ภายในบรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท เขาเพิ่งขายเลือดรอบที่ห้าในเดือนนี้ ขาของเขาอ่อนแรง และเมื่อยืนขึ้น โลกก็ค่อยๆเอียงเหมือนจะล้ม เสียงแตรรถไกลๆทำให้เขาสะดุ้ง ใจเต้นแรง แต่เขาฝืนก้าวต่อไป วิทยาเดินเข้าไปในซอยแคบ ฝุ่นลอยขึ้นเมื่อเท้าเขาแตะพื้น กลิ่นอาหารไม่จากร้านใกล้ๆลอยมาแตะจมูก บ้านของเขาคือห้องเช่าชั้นเดียวปลายซอย ประตูไม้บานเก่าปิดไม่สนิท เสียงไอเบาๆดังออกมาจากภายใน ลูกสาวของเขา นิดา อายุเจ็ดขวบ นอนซมอยู่บนฟูกบางๆ ใบหน้าเธอซีด ริมฝีปากแห้ง มีผ้าเช็ดตัวชุบน้ำวางบนหน้าผาก เขานั่งลงข้างเธอ มือสั่นๆเอื้อมไปแตะหน้าผาก ตัวเธอยังร้อน ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น หน้าจอแสดงชื่อโรงเรียนของลูกชายคนโต พ่อครับครูบอกว่าถ้าไม่จ่ายค่าเทอมภายในพรุ่งนี้ผมจะต้องหยุดเรียน วิทยานิ่ง หัวใจเขาเต้นช้าลง เสียงในสายยังพูดต่อ แต่โลกของเขากลับกลายเป็นเงียบ เขามองเงินในมือ มองลูกสาวที่ป่วย มองผนังบ้านที่แตกร้าว มองไปยังแสงไฟนีออนกระพริบจากห้องข้างๆ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในอก เหมือนเสียงเหล็กหักในใจ เขาเอื้อมไปหยิบกระเป๋าสตางค์ ในนั้นมีใบจองขายเลือดอีกใบ สำหรับวันศุกร์หน้า ทันใดนั้น ภาพตรงหน้าก็เบลอ เขารู้สึกเหมือนมีหมอกหนาปกคลุมตา มือเย็นเฉียบ หน้าอกแน่น เขาพยายามยืนขึ้น แต่เข่าทั้งสองข้างอ่อน ร่างทั้งร่างทรุดลงข้างลูกสาว หายใจถี่ หัวใจเต้นผิดจังหวะ เสียงลูกสาวเรียกเบาๆ พ่อพ่อ แสงไฟบนเพดานสั่นไหว กลิ่นญาติมะที่เขาเคยพกติดตัวหายไป ทุกอย่างหมุนวนอย่างช้าๆ เขาค่อยๆหลับตาลง ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือลูกสาวพยายามคลานเข้ามาหา มือเล็กๆของเธอสั่น น้ำตาไหลริน เสียงนาฬิกาแขวนกระทบผนัง ติ๊ก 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 เสียงนาฬิกาเหมือนกดดันหัวใจที่กำลังอ่อนแรงของเขา ความมืดค่อยๆกลืนกินสายตา แต่เสียงร้องเรียกนั้นยังคงก้องในหัวใจ พ่อพ่อ เสียงลูกสาวแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหวัง แม้ร่างกายเขาจะอ่อนล้าเกินทน แต่หัวใจยังคงจับจ้องไปที่เธอ วิทยาพยายามลืมตา ความเจ็บปวดบีบระทรวงอกจนแทบขาดใจ ความเหนื่อยล้าจากการขายเลือดและภาระใช้ชีวิตที่หนักหน่วง มันมากเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว ฝุ่นในห้องคลุ้งขึ้นเมื่อเขาพยายามขยับตัว สายตาเริ่มพร่ามัว มือสั่นเทารั้งแขนลูกสาวไว้แน่น เหมือนเป็นสมบัติเดียวที่เขายังมี แสงไฟนีออนกระพริบกระพริบเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีวันหยุด เสียงลมหายใจหนักอึ้งของเขา กลายเป็นเพลงเศร้าที่ก้องในความเงียบ วิทยารู้ดีว่าอีกไม่นานเขาคงไม่สามารถทนต่อไปได้ แต่เขายังอยากอยู่เพื่อให้ลูกได้มีวันที่ดีกว่านี้ เขาอยากเห็นรอยยิ้มของพวกเขาอีกครั้ง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ยิน เพราะหัวใจของเขากำลังหยุดเต้นช้าๆ ในที่สุด เขาก็ล้มตัวลงกับฟูกเก่าๆใกล้ลูก น้ำตาซึมออกมาเงียบๆ ความหวังและความเหนื่อยล้าเจือปนกันในยามค่ำคืน ในความมืดนั้น เขาและลูกสาวยังคงจับมือกันแน่น เหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยกันไปไหน แต่ใครเล่าจะรู้ว่าวันรุ่งขึ้นชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร รุ่งเช้ามืด แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านหน้าต่างกรอบไม้ที่เริ่มผุพัง ในห้องแคบๆกลิ่นอับชื้นและความเงียบงันปกคลุม เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามา เป็นเสียงของลูกสาวที่ยังนอนไม่เต็มตา นิดาลืมตาช้าๆแล้วพบว่าพ่อของเธอยังคงนอนนิ่งอยู่ข้างๆ เธอลองเขย่าพ่อเบาๆ พ่อ เสียงเล็กๆสั่นพร่า ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ใบหน้าของพ่อยังคงอบอุ่นแม้ซีดเซียว ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังค่อยๆปิดลงนิ่งสนิท นิดาตกใจกลัว น้ำตาไหลรินตามแก้มเล็กๆ เธอร้องเรียกคนในบ้านใกล้ๆด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงกรีดร้องของนิดาดังขึ้นสู่เช้าวันใหม่ คนในชุมชนแห่กันมาดู พวกเขารู้ดีถึงความลำบากที่วิทยาเผชิญมาโดยตลอด บ้านหลังนั้นกลายเป็นภาพสะเตือนใจของใครหลายคน เรื่องราวของผู้เป็นพ่อที่ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่กลับต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเอง เด็กทั้งสองถูกพาไปยังสถานสงเคราะห์ เสียงหัวเราะที่เคยเต็มบ้านค่อยๆหายไป แต่ในความทรงจำยังคงจดจำภาพของความรักและความเสียสละที่พ่อมีให้ ในวันที่ฟ้าหม่น ผู้คนยังคงเล่าขานเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่หัวใจยังคงเข้มแข็งเพื่อครอบครัว และบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความรักของพ่อที่ไม่มีวันหมดสิ้น แม้ต้องแลกด้วยทุกอย่างในชีวิต เรื่องราวของวิทยา เป็นคำเตือนและแรงบันดาลใจให้ทุกคนไม่ลืมคุณค่าของชีวิต และความสำคัญของครอบครัวที่แท้จริง แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ภาพความทรงจำของวิทยายังคงชัดเจนในใจของนิดาและลูกชาย ทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้หรือเหน็ดเหนื่อย เธอจะนึกถึงพ่อที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด นิดาเติบโตขึ้นในสถานสงเคราะห์ แต่ใจของเธอยังเต็มไปด้วยความหวัง หวังว่าอนาคตจะดีกว่าอดีต วันหนึ่ง เธอได้รับทุนการศึกษาและมีโอกาสกลับมาเรียนต่อในเมืองใหญ่ ทุกก้าวเดินในชีวิต คือการเดินตามรอยเท้าของพ่อที่แม้ร่างกายจะล้า แต่จิตใจไม่เคยยอมแพ้ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มค่อยๆกลับมาเติมเต็มหัวใจ แม้พ่อจะจากไปแล้ว แต่ความรักของเขายังคงอยู่กับเธอเสมอ เรื่องราวของชายผู้ขายเลือดเพื่อครอบครัว ไม่ได้จบลงด้วยความสูญเสียเพียงอย่างเดียว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหวังและความเข้มแข็ง ที่เติบโตขึ้นจากความทุกข์ยากและความรักอันยิ่งใหญ่ ชีวิตยังคงเดินหน้าไป และความรักของพ่อที่เคยเสียสละ จะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางในวันข้างหน้าเสมอ กาลเวลาผ่านไป นิดากลายเป็นหญิงสาวที่มีความมุ่งมั่นและเข้มแข็ง เธอไม่ลืมคำสอนและความเสียสละของพ่อ ในวันที่เธอยืนอยู่บนเวทีรับปริญญา เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วหอประชุม น้ำตาไหลรินจากความภูมิใจและความทรงจำ เธอหยิบสร้อยคอเส้นเล็กๆที่พ่อเคยให้ไว้ สัญลักษณ์แห่งความรักและความหวัง หัวใจเธออบอุ่นแม้จะผ่านความทุกข์มาอย่างมาก หลังจากนั้น นิดาตั้งใจทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนและครอบครัวที่ลำบาก เธออยากให้เรื่องราวของพ่อกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนที่กำลังต่อสู้เพื่อชีวิตและความหวัง แม้ชีวิตจะไม่ง่าย แต่ด้วยความรักและความเสียสละ มนุษย์ทุกคนสามารถก้าวผ่านความมืดมิด และก้าวไปสู่แสงสว่างแห่งอนาคตได้เสมอ เรื่องราวของผู้เป็นพ่อผู้ขายเลือดเลี้ยงครอบครัว กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่ไม่มีวันเลือนหาย เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของความรักแท้จริง และความหวังที่ไม่เคยดับมอดในใจมนุษย์ทุกคน นิดาไม่เคยลืมรอยเท้าของพ่อที่ทอดยาวอยู่บนทางเดินชีวิต ทุกครั้งที่เธอรู้สึกอ่อนแรงหรือหมดหวัง เธอจะหยิบสร้อยคอเส้นนั้นขึ้นมาสัมผัสเบา หาหะ เหมือนมีพ่ออยู่เคียงข้างคอยปลอบโยนและให้กำลังใจ ชีวิตของเธอกลายเป็นแสงสว่างให้กับเด็กๆที่เผชิญความยากลำบากเหมือนเธอ เธอสร้างศูนย์เรียนรู้เล็กๆเพื่อช่วยเหลือเด็กในชุมชน และเล่าเรื่องราวของพ่อให้พวกเขาฟัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ แม้ว่าอดีตจะเจ็บปวดเพียงใด แต่ความรักและความเสียสละของพ่อยังคงอยู่ในใจเธอ เหมือนเพชรเม็ดงามที่ไม่มีวันสลาย วันหนึ่งในฤดูฝน เมื่อสายฝนโปรยปรายลงมาเบา หาหะ นิดายืนอยู่ริมหน้าต่าง มองดูเม็ดฝนที่ตกลงมาอย่างสงบเงียบ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นที่จะสานต่อชีวิตด้วยความรักและความเข้มแข็ง เพื่อให้พ่อที่จากไปได้ภูมิใจในตัวเธอเสมอ เรื่องราวของผู้เป็นพ่อผู้ขายเลือดเลี้ยงครอบครัว จึงไม่ได้เป็นเพียงความเศร้าเสียใจ แต่เป็นบทเพลงชีวิตที่บอกเล่าความรักแท้จริง และการสู้ไม่ถอยของมนุษย์ทุกคนที่ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้า เวลาผ่านไปอีกหลายปี นิดากลายเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เธอได้ทำงานร่วมกับองค์กรช่วยเหลือเด็กยากจน สร้างโอกาสและเปลี่ยนแปลงชีวิตของหลายครอบครัว ในใจของนิดา ภาพของพ่อยังคงสดชัด เสียงหัวใจที่อดทนแม้เมื่อร่างกายอ่อนล้า เป็นบทเรียนชีวิตที่เธอไม่เคยลืม ทุกครั้งที่เธอเผชิญกับความยากลำบาก นิดาจะหยิบสร้อยคอเส้นนั้นขึ้นมาสัมผัสเบา หาหะ เหมือนพ่อยังอยู่เคียงข้าง คอยส่งพลังให้เธอก้าวผ่านวันคืนที่มืดมน เรื่องราวของผู้เป็นพ่อที่ขายเลือดเลี้ยงครอบครัว จึงกลายเป็นตำนานแห่งความรักและความเสียสละ ส่องแสงนำทางให้กับคนรุ่นหลัง ให้รู้ว่าแม้ชีวิตจะลำบากเพียงใด ความรักของพ่อแม่ไม่มีวันหมดสิ้น และความหวังก็ยังคงเบ่งบานในหัวใจเสมอ นิดายืนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงดาวส่องประกาย เธอยิ้มอย่างสงบ พร้อมกับคำมั่นสัญญาในใจ ว่าจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพื่อสานต่อความรักและความฝันของพ่อผู้จากไป ในค่ำคืนที่เงียบสงัด นิดายังคงเฝ้ามองดาวบนฟากฟ้า แสงดาวระยิบระยับเหมือนเสียงกระซิบแห่งความหวัง ในใจเธอเต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เธอรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังไม่ง่าย แต่ด้วยความรักที่พ่อเคยให้ และบทเรียนแห่งความเสียสละ เธอจะไม่ยอมแพ้ ชีวิตของนิดากลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับคนรอบข้างและเด็กๆที่เธอช่วยเหลือ ทุกคนที่ได้รู้จักเธอ ต่างเห็นความเข้มแข็งที่มาจากรากเหง้าของความรักแท้จริง ในที่สุด เรื่องราวของผู้เป็นพ่อผู้ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว ได้กลายเป็นตำนานแห่งความรักที่ไม่มีวันจาง เป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจถึงคุณค่าของความเสียสละและความหวัง และแม้พ่อจะไม่อยู่กับโลกนี้อีกต่อไป แต่หัวใจของเขายังคงเต้นในทุกก้าวเดินของลูกสาว เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง นิดาเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ เธอเล่าเรื่องราวของพ่อที่ไม่เคยหมดหวังแม้จะยากลำบาก ทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยความจริงใจและความอบอุ่น เด็กๆหลายคนที่เคยท้อแท้ เริ่มเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง พวกเขาเห็นว่าความรักและความเสียสละของพ่อแม้จะไกลตัว กลับเป็นแรงผลักดันให้ก้าวผ่านความยากลำบาก นิดาไม่เพียงแต่สร้างโอกาส แต่ยังสร้างครอบครัวใหม่สำหรับเด็กเหล่านั้น เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ในทุกๆคืนก่อนนอน เธอจะหยิบสร้อยคอเส้นเล็กที่พ่อเคยให้ กุมไว้ในมือแน่น และขอบคุณในทุกสิ่งที่พ่อทำให้ เรื่องราวนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงบทเรียนแห่งความทุกข์ยาก แต่เป็นบทเพลงชีวิตที่สอนให้เราเห็นความงดงามของความรักแท้จริง และพลังแห่งความหวังที่ไม่มีวันดับสูญในหัวใจมนุษย์ทุกคน วันเวลาผ่านไปอย่างไม่หยุดนิ่ง นิดากลายเป็นแรงบันดาลใจในชุมชนของเธอ ผู้คนเรียกเธอว่าผู้หญิงที่เกิดจากความรักและความเสียสละ เธอสร้างโครงการเล็กๆเพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ประสบความลำบาก และเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนหนังสืออย่างที่เธอเคยฝัน ในทุกความสำเร็จที่เธอได้รับ นิดาไม่เคยลืมสายตาของพ่อในวันสุดท้าย และเสียงหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ในความทรงจำ เรื่องราวของผู้เป็นพ่อที่ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว กลายเป็นตำนานที่อบอุ่นหัวใจ และเป็นแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมน แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความรักและความหวัง มนุษย์สามารถก้าวผ่านทุกสิ่งได้อย่างกล้าหาญและไม่ย่อท้อ และนั่นคือบทสรุปของเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะยังคงอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป เป็นแรงผลักดันให้ก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น นิดายังคงเดินหน้าสานต่อภารกิจชีวิต เธอไม่เพียงแต่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แต่ยังเป็นผู้ส่งต่อความรักและความหวังให้กับคนรุ่นหลัง ในทุกเช้าของวันใหม่ เธอจะตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้มและความตั้งใจ เพื่อช่วยเหลือและดูแลเด็กๆเหล่านั้นให้เติบโตอย่างมีคุณค่า เสียงหัวเราะและความสุขของเด็กๆกลายเป็นบทเพลงที่เติมเต็มหัวใจของนิดา เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใด แม้ความเหน็ดเหนื่อยจะยังคงมีอยู่ แต่ความรักที่พ่อเคยให้ ยังคงเป็นพลังที่ไม่เคยหมดสิ้น เรื่องราวของผู้เป็นพ่อผู้ขายเลือดเลี้ยงครอบครัว จะถูกเล่าขานต่อไป เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้รู้จักความเสียสละ และความรักที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตยังคงสวยงาม แม้จะต้องผ่านความลำบากและความเจ็บปวด เพราะความรักคือแสงสว่างที่ไม่มีวันดับในใจมนุษย์ทุกคนในค่ำคืนที่เงียบสงัด นิดาเงยหน้ามองดาวบนฟากฟ้า แสงระยิบระยับของดวงดาว เหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของพ่อที่ยังคงอยู่เคียงข้าง แม้พ่อจะจากไปนานแล้ว แต่หัวใจของเขายังคงเต้นอยู่ในความทรงจำ ในทุกก้าวเดินที่เธอทำ ความรักและความเสียสละของพ่อ กลายเป็นพลังที่ช่วยให้เธอก้าวผ่านทุกอุปสรรค นิดายิ้มเบาๆรู้ว่าชีวิตนี้ไม่ว่าเจออะไร เธอจะไม่หยุดสู้ เพราะความรักของพ่อคือแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ และเรื่องราวนี้จะยังคงถูกบอกเล่าต่อไป ให้กับทุกคนที่ต้องการกำลังใจและความหวังในชีวิต ชีวิตของนิดายังคงดำเนินไปอย่างมั่นคง เธอสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยความรัก สอนลูกๆให้รู้จักคุณค่าของความเสียสละและความอดทน ในทุกครั้งที่ลูกๆถามถึงเรื่องราวของพ่อทวด นิดาจะเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและความภาคภูมิใจ เรื่องราวของชายผู้เสียสละชีวิตเพื่อครอบครัว เรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นมรดกทางใจ ที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนในครอบครัวเดินตามรอยเท้าความรักและความหวัง ชีวิตที่เคยยากลำบากถูกเปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ และในทุกหัวใจที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ ความรักของพ่อจะยังคงส่องแสงสว่าง และสร้างความอบอุ่นในโลกนี้ตลอดไป กาลเวลาผ่านไปอย่างเงียบงัน แต่เรื่องราวของชายผู้เสียสละยังคงมีชีวิตในหัวใจของทุกคน นิดาและลูกหลานของเธอเติบโตขึ้นด้วยรอยยิ้มและความมั่นคง ทุกเช้าที่แสงแดดอ่อนสาดส่องผ่านหน้าต่าง เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยเติมเต็มบ้านหลังเล็กๆด้วยความอบอุ่น ความรักที่พ่อเคยมอบไว้ กลายเป็นแรงผลักดันให้ครอบครัวนี้เดินต่อไป แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากมาย แต่บทเรียนจากความเสียสละและความรักแท้จริง จะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางในใจของทุกคน ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ และในความสงบของคืนหนึ่ง เมื่อสายลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ เรื่องราวของพ่อผู้ขายเลือดเพื่อครอบครัว จะยังคงเล่าขานกันต่อไป เป็นตำนานของความรักและความหวังที่ไม่มีวันดับสูญ นับแต่นั้นมา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ทุกคนรู้จักเรื่องราวของชายผู้เสียสละด้วยหัวใจเต็มเปี่ยม เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและความหวังให้กับคนทุกวัย เด็กๆที่เคยเติบโตในความยากลำบาก ต่างเติบโตขึ้นด้วยความกล้าหาญและความเชื่อมั่น พวกเขาเรียนรู้ที่จะรักและเสียสละ เหมือนกับที่พ่อของนิดาเคยทำ นิดายังคงทำหน้าที่เป็นผู้เล่าเรื่อง เพื่อไม่ให้ความรักและความหวังของพ่อเลือนหายไป ทุกคำพูดของเธอเปี่ยมด้วยพลังแห่งชีวิต และเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างอดีตและอนาคต ในที่สุด เรื่องราวของชายผู้ขายเลือดเพื่อครอบครัว ก็กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจาง ส่องสว่างในหัวใจของทุกคน เหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับบนฟากฟ้าอันกว้างใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี นิดาได้กลายเป็นผู้หญิงที่เปี่ยมด้วยความเข้มแข็งและเมตตา เธอใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะส่งต่อความรักและความหวังที่พ่อเคยมอบให้ ในวันหนึ่งของฤดูหนาวที่แสงแดดอ่อนโยน นิดาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านที่พ่อเคยอาศัยอยู่ เธอหยุดอยู่ที่ริมแม่น้ำใกล้บ้านหลังเก่า ลมหนาวพัดผ่านใบหน้าเบา หาหะ เธอหยิบสร้อยคอเส้นเล็กขึ้นมาสัมผัส น้ำตาไหลรินเบา หาหะ พร้อมกับคำสัญญาในใจว่า จะสานต่อความรักและความเสียสละนี้ไปตลอดชีวิต และในที่สุด เรื่องราวของผู้เป็นพ่อผู้ขายเลือดเพื่อครอบครัว ได้กลายเป็นบทเพลงชีวิตที่ไม่มีวันเลือนหาย แสงสว่างแห่งความรักและความหวัง จะยังคงส่องนำทางให้กับทุกคนที่ยังคงเดินบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคง ชีวิตของนิดาเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง เธอไม่เพียงแต่สร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเอง แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้กับคนรอบข้าง ในทุกครั้งที่เธอเล่าเรื่องราวของพ่อ เสียงของความรักและความเสียสละจะสั่นสะเทือนใจผู้ฟัง กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ มนุษย์ทุกคนสามารถก้าวผ่านทุกยากไปได้ เรื่องราวของพ่อผู้ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว จะยังคงถูกเล่าขานสืบไป เป็นบทเรียนแห่งความรักแท้จริงและความหวังที่ไม่มีวันดับสูญ ในใจของผู้คนทุกยุคทุกสมัย ชีวิตของนิดาเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง เธอไม่เพียงแต่สร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเอง แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้กับคนรอบข้าง ในทุกครั้งที่เธอเล่าเรื่องราวของพ่อ เสียงของความรักและความเสียสละจะสั่นสะเทือนใจผู้ฟัง กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ มนุษย์ทุกคนสามารถก้าวผ่านทุกยากไปได้ เรื่องราวของพ่อผู้ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว จะยังคงถูกเล่าขานสืบไป เป็นบทเรียนแห่งความรักแท้จริงและความหวังที่ไม่มีวันดับสูญ ในใจของผู้คนทุกยุคทุกสมัย วันเวลาผ่านไป เรื่องราวของชายผู้ขายเลือดเพื่อเลี้ยงครอบครัว ยังคงก้องกังวานในหัวใจของผู้คนมากมาย นิดาเติบโตขึ้นเป็นผู้หญิงที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและความเข้มแข็ง เธอสร้างบ้านหลังใหม่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็ก หาหะ ทุกก้าวเดินของเธอคือการสืบทอดความรักและความเสียสละของพ่อ ในทุกค่ำคืนก่อนนอน เธอจะหยิบสร้อยคอเส้นเล็กที่พ่อเคยให้ไว้ กุมไว้ในมืออย่างแน่นหนา ราวกับว่าได้ยินเสียงหัวใจของพ่อเต้นอยู่ใกล้ หาหะ เรื่องราวของพ่อที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความทุกข์ทรมาน กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจและความหวังที่ยิ่งใหญ่ สำหรับคนที่ยังต้องต่อสู้ในชีวิต และแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรักและความเสียสละของพ่อ จะยังคงอยู่ในใจของนิดาและลูกหลาน เป็นแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ นำทางชีวิตทุกคนให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและกล้าหาญ เสียงหัวใจของพ่อยังคงดังก้องในใจนิดา ทุกครั้งที่เธอเผชิญกับความยากลำบาก เสียงนั้นเหมือนเป็นแรงผลักดันที่ไม่ให้เธอหยุดยั้ง ในวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้มและลมหนาวพัดผ่าน นิดายืนอยู่บนเนินเขาแห่งความทรงจำ เธอหันมองไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยจางหาย ความรักของพ่อไม่ได้จบลงที่การเสียสละ แต่กลายเป็นพลังที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นแสงสว่างในความมืดมิด ที่ช่วยนำทางชีวิตของผู้คนที่ยังคงต่อสู้เพื่อวันพรุ่งนี้ นิดายิ้มอย่างสงบ พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และคำมั่นสัญญาว่าจะรักษาความรักนี้ไว้ เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานรุ่นหลังอย่างไม่สิ้นสุด คืนหนึ่งที่เงียบสงัด นิดานั่งอยู่ริมหน้าต่างบ้านหลังเล็ก มือกุมสร้อยคอเส้นเก่าที่พ่อเคยให้ แสงจันทร์สาดส่องผ่านผ้าม่านบางเบา เธอรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่าน เหมือนเสียงเรียกจากอดีต ความรักและความเสียสละของพ่อยังคงอบอวลอยู่รอบกาย นิดาหันหน้าไปหาภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัว รอยยิ้มของพ่อยังคงสดใสในใจเธอ แม้ชีวิตจะผ่านความเจ็บปวดและเหน็ดเหนื่อย แต่ความรักนั้นยังคงไม่จางหาย เธอปิดตาลงพร้อมกับคำสัญญา จะสานต่อความรักและความหวังนี้ ให้กับลูกหลานและทุกชีวิตที่ยังต้องต่อสู้ และในค่ำคืนนั้น ใต้แสงดาวที่สว่างไสว เรื่องราวของชายผู้ขายเลือดเพื่อครอบครัว กลายเป็นบทเพลงแห่งความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ส่องสว่างใจผู้คน ให้ก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่กล้าหาญและเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง